ริฮาน่า จัสติน บีเบอร์ Backstreet Boys เคธี่ เพอรรี่ เดวิด เกตตา แอนเดรีย โบเชลลี นี่ไม่ใช่ line up คอนเสิร์ตหรือเทศกาลดนตรีที่ไหน แต่เป็นรายชื่อนักร้องบางส่วนที่มาแสดงในงานฉลองพรีเวดดิ้งของอนันต์ อัมบานี ลูกชายของมูเกช อัมบานี ผู้ชายที่รวยที่สุดในอินเดียในปี 2023 และอยู่ในอันดับที่ 12 ของการจัดอันดับคนที่รวยที่สุดในโลกจากการจัดอันดับโดยนิตยสาร Forbes กับ Radika Merchant ลูกสาวเจ้าของบริษัทเภสัชกรรมยักษ์ใหญ่ในอินเดีย โดยแขกในงานมีตั้งแต่บิล เกตส์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ไปจนถึงคิม คาร์ดาเชียน แต่ตระกูลอัมบานีเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงมีทรัพย์สินมากที่สุดในอินเดีย หนึ่งในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลกได้ อะไรที่ทำให้คนสำคัญทั่วโลกต้องมาร่วมงาน และสิ่งนี้สะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมอินเดีย Bizview Bling กับอายวาดฝันคุณาวงศ์ชวนมาหาคำตอบค่ะ อันดับแรกมาทำความรู้จักกันก่อนว่ามูเกช อัมบานีและครอบครัวอัมบานีเป็นใครมาจากไหน มูเกช อัมบานี พ่อของเจ้าบ่าว เจ้าภาพงานแต่งสุดอลังการเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ของบริษัท Reliance Industries บริษัทเครือใหญ่ที่มีกิจการหลายอย่างชนิดครอบจักรวาล เรียกว่าตั้งแต่เกิดจนตาย Reliance Industry มีให้หมด ตั้งแต่สิ่งทอ พลังงาน ปิโตรเคมี ไปจนโทรคมนาคม การค้าปลีก สื่อ เช่นการสร้างภาพยนตร์ และ Digital Service อย่างสตรีมมิ่ง ทีวี ไฟเบอร์ Drive Cloud ต่างๆ แล้วก็ยังมีบริการทางด้านการเงิน แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย โดยบริษัทแห่งนี้มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงมากที่สุดในอินเดีย คือ 260,000 ล้านดอลลาร์ และถ้าเป็นสินทรัพย์ มหาเศรษฐีอย่างมูเกช คือมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเอเชีย คิดเป็นเงินไทย มูเกชและครอบครัวเนี่ยมีสินทรัพย์สูงถึง 4 ล้านล้านบาท เทียบให้เห็นภาพตามง่ายๆ คือเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไทยอย่างตระกูลอยู่วิทยา มีสินทรัพย์อยู่ที่ประมาณ 1.32 ล้านล้านบาท ส่วนตระกูลเจรวนนท์เนี่ยมีอยู่ประมาณ 1 ล้านล้านบาท มูเกชก็นับว่ารวยกว่าครอบครัวเจรวนนท์ประมาณ 4 เท่าเลยทีเดียว โดยมูเกชและบริษัทเอกชนของเขาถือหุ้นของ Reliance Industry อยู่ที่ 48.87% Reliance หรือในตอนต้นคือ Reliance Commercial Corporation ก่อตั้งขึ้นมาในปี 1958 โดยธิรุภัยอัมบานี พ่อของมูเกช เริ่มต้นจากการขายเครื่องเทศสิ่งทอ ก่อนที่จะขยายกิจการเรื่อยๆ สู่อุตสาหกรรมอื่นๆ จนมาเป็น Reliance Industry และเสนอขายหุ้นให้แก่สาธารณชนเป็นครั้งแรกในปี 1977 โดยมีลูกชาย2คนอย่างมูเกชกับอนินอัมบานี ช่วยดูแลกิจการ แต่เมื่อธีรุภัยเสียชีวิตในปี 2002 โดยที่ไม่ทิ้งพินัยกรรมเอาไว้ สองพี่น้องอย่างมูเกชกับอนินก็แตกกัน แยกทั้งบ้านที่เคยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ และแบ่งบริษัทยักษ์ใหญ่แยกเป็น2ส่วน หลังจากการไกล่เกลี่ยของโคคิลาเบนอัมบานีแม่ของทั้งคู่ บริษัทก็แยกออกมา โดยมูเกชได้ Reliance Industry และ IPCL ส่วนอนินได้ Reliance Infocom Reliance Energy Reliance Capital แม้ว่าการลงทุนที่ผิดพลาดภายหลังแยกบริษัทจะทำให้อนินอัมบานีกลายเป็นบุคคลล้มละลายในเวลาต่อมา แต่ไม่ใช่กับมูเกชที่สร้างให้ Reliance Industry จากที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วเมื่อตอนที่เขาบริหารภายใต้การดูแลของพ่อ ก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีก และงานแต่งงานของลูกๆ ก็เป็นหนึ่งในชนวนสำคัญ ที่ทำให้ตระกูลอัมบานีเป็นที่สนใจยิ่งกว่าครั้งไหน อย่างที่เราเกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าแค่รายชื่อนักร้องที่มาแสดงในงานพรีเวดดิ้งเนี่ยก็อลังการแล้ว แต่งานฉลองพรีเวดดิ้งที่มีแขกนับพันนั้นไปไกลยิ่งกว่าแค่นักร้องดังอย่างริฮาน่า จัสตินบีเบอร์และ Backstreet Boys โดยการฉลองที่ยาวนานเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในเดือนมีนาคม กับงานพรีเวดดิ้งยาว 3 วัน จัดขึ้นที่เมืองชมนครมลรัฐคุชราตเมืองบ้านเกิดของโคลิลาเบนคุณย่าของตระกูลอัมบานี นอกจากการทำเรื่องขอเปลี่ยนสถานภาพสนามบินท้องถิ่น ให้เป็นสนามบินระหว่างประเทศเป็นการชั่วคราว เพื่อจัดการเที่ยวบิน 130 เที่ยวที่พาแขกระดับโลกอย่างเช่นบิล เกตส์และมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กและ VIP คนอื่นๆ ถึง 1,500 คนมาร่วมงาน ยังมีการสร้างเต็นท์ขึ้นมาเพื่อให้แขกพัก และสร้างโดมแก้วขึ้นมาใหม่เพื่องานฉลองนี้ แขกที่มาร่วมงานเนี่ยสามารถเลือกอาหารได้มากกว่า 500 รายการ ปรุงโดยเชฟหลายสิบคนจากทั่วโลก มีบริการแต่งหน้าทำผมสไตลิสต์ซักรีด แล้วก็บริการอื่นๆสำหรับแขกที่ต้องไปร่วมกำหนดการต่างๆ ที่มีความยาวถึง 9 หน้ากระดาษ แต่หลักๆก็คือ วันแรกเริ่มด้วยโชว์ระหว่างช่วงดินเนอร์ ที่ใช้โดรน 5,500 ลำ เพื่อเล่าเรื่องโครงการศูนย์พักพิงสัตว์วันตาราของเจ้าบ่าวอย่างอนันต์ และปาร์ตี้ฉลองที่มีริอาน่ามาแสดง วันที่ 2 แขกจะได้ทัวร์โครงการวันตารา ศูนย์พักพิงสัตว์ขนาด 7,500 ไร่ โดยแขกเนี่ยต้องแต่งตัวตามธีม Jungle Fever ให้เข้ากับธีมที่เน้นเรื่องการช่วยเหลือสัตว์ ต่อด้วยปาร์ตี้ธีม Mela Rouge ที่มาพร้อมกับงานคาร์นิวัลสุดอลังการ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากมูแลงรูชโรงละครชื่อดังของฝรั่งเศส วันที่ 3 มีพิธีฮัสตาร์ชาหรือพิธีมั่นหรือว่าสวมแหวน ที่ถือเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับการแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อมา มีการคาดการณ์ว่าแค่ค่าใช้จ่ายงานนี้งาน Pre-Wedding เนี่ยก็น่าจะสูงถึงประมาณ 120 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4,100 ล้านบาทไทยแล้วค่ะ ก่อนที่เดือนพฤษภาคมเขาจะมีงาน Pre-Wedding อีกงานหนึ่ง โดยคราวนี้พวกเขานำแขก 1,200 คน ที่มีทั้งเพื่อน ครอบครัว แล้วก็พนักงานจากบริษัทของบ่าวสาว ไปล่องเรือหรูในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นเวลา 4 วัน โดยมี Backstreet Boys มาแสดงในคืนแรก เดวิดเกตตามาเป็นดีเจในคืนที่ 2 มีงานบอลสวมหน้ากากที่แมนชั่นหรูในเมืองคานส์ที่เคธี่ เพอร์รี่มาร้องเพลง Firework พร้อมการแสดงพลุ ตามด้วยพิทบูลมาแสดงในงาน After Party ในคืนที่ 3 ปิดท้ายด้วยคืนที่ 4 ที่ Portofino ที่พวกเขาเปลี่ยนจัตุรัสกลางเมืองเป็นตลาดแสนน่ารัก และแอนเดรียกับแมทธิโอโบเชลลีมาขับกล่อมหลังพระอาทิตย์ตก วันที่ 5 กรกฎาคม พวกเขาจัดพิธีสังคีต ที่ญาติๆและเพื่อนๆของฝั่งบ่าวสาวจะมาเต้นและร้องเพลงร่วมกันก่อนงานแต่งงานที่มุมไบ โดยมีจัสตินบีเบอร์มาแสดงในงาน ส่วนงานแต่งของจริงเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคมค่ะ โดยเริ่มที่พิธีบารัตที่เจ้าบ่าวจะแห่ขบวนขี่ม้าไปหาเจ้าสาวที่ Jio World Convention Center โดยมีแขกเข้าร่วมกว่า 2,000 คน ซึ่งในนั้นมีโทนี่ แบลร์ อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ และคิมกับโคลอี คาร์เดเชียนเข้าร่วมด้วย ตามมาด้วยพิธีกรรมต่างๆ มากมาย จนวันที่ 14 กรกฎาคม วันสุดท้ายของงานแต่งงาน มีการจัดงานเลี้ยงรับรองที่มีคนเข้าร่วมกว่า 14,000 คน จบงานแต่งทั้งหมด มีการคาดการณ์ว่าค่าใช้จ่ายของงานเลี้ยงทั้งหลายเนี่ยน่าจะเกิน 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 25,000 ล้านบาทไทยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเศรษฐีมีมากมาย แต่ทำไมอัมบานีถึงมี power ถึงขนาดที่แขก VIP จากทั่วโลก ที่น่าจะคิวยุ่งมากๆ ต่างก็สละเวลามางานแต่งไกลถึงที่อินเดีย คำตอบอาจจะเป็นเพราะว่า Reliance เป็นธุรกิจเครือใหญ่ที่มีกิจการครอบคลุมมากถึงขนาดที่ว่า ถ้าคุณไม่เป็นพันธมิตรกับ Reliance คุณก็ต้องเป็นคู่แข่งกับบริษัทนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างในธุรกิจสตรีมมิ่ง Netflix กับ Prime Video ก็ต้องเข้ามาสู้กับ Reliance ที่มีกลยุทธ์การต่อสู้ด้วยราคา และเป็นอุปสรรคใหญ่ของบริษัทสตรีมมิ่งต่างชาติ นอกจากนี้เขายังเป็นเจ้าของ Reliance Jio ผู้ให้บริการโทรคมนาคมรายใหญ่ที่สุดในอินเดีย และ Jio เนี่ยใหญ่มาก ลงทุนสร้างระบบนิเวศทางดิจิทัล ซึ่งดึงดูดเม็ดเงินจากบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆของโลกเข้ามาลงทุน และเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังกับทั้ง Facebook หรือ Meta แล้วก็ Google สัดส่วนรายได้ที่ทำให้อาณาจักรของมูเกช อัมบานียิ่งใหญ่ก็มาจากธุรกิจโทรคมนาคม ที่สร้างผลกำไรรวมมากที่สุด แต่ถ้าพูดให้ลงลึกไปอีกถึงแหล่งความมั่งคั่งดั้งเดิมที่สุดของตระกูล ก็คือธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันดิบ และในช่วงต้นปีที่ผ่านมา Reliance ก็ได้ลงนามในสัญญาควบรวมกิจการกับ Disney และการที่ Competition Commission of India หรือ CCI อนุมัติให้เกิดการควบรวมกิจการในเบื้องต้น ก็ confirm แล้วว่า Reliance Disney จะกลายเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวในตลาด OTT Platform เพราะนี่หมายความว่าในตลาด Sport Broadcasting ทั้งสองบริษัทจะมีส่วนแบ่งตลาดรวมกันสูงถึง 85.2%และทำให้เหลือคู่แข่งใหญ่ในตลาดนี้อยู่แค่ 2-3 เจ้า คือกลุ่ม Reliance Disney ที่เป็นผู้นำ และ Zee Entertainment กับ Sony ที่ตามมาห่างๆ ภาพแขก VIP ต่างชาติในงานแต่งงานของอนันต์และรัติกา รวมไปถึงทายาทอัมบานีก่อนหน้านี้ จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงความยินดีเท่านั้น แต่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการสร้างพันธมิตรทางการค้า และอิทธิพลที่แผ่ไพศาลของตระกูลอัมบานีด้วย หลายบทความจากสื่อต่างประเทศที่พูดถึงตระกูลอัมบานีและความร่ำรวยของพวกเขา ตั้งข้อสังเกตว่าการที่พวกเขาร่ำรวยขึ้น อาจจะมาจากการยึดครองอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศ ทั้งการขนส่ง โทรคมนาคม พลังงานและก๊าซ โลหะ การค้าปลีก สื่อ และอื่นๆอีกมากมาย ไม่ใช่การสร้างนวัตกรรมสินค้าหรือบริการใหม่ๆ เพื่อส่งออกให้กับต่างชาติ นอกจากนี้ก็ยังมีเสียงวิจารณ์ว่าที่บริษัทของตระกูลอัมบานีเฟื่องฟูขึ้นมาได้ ก็เพราะว่า connection ทางการเมืองในช่วงยุค 70 ถึง 80 แล้วก็หลังปี 2014 เมื่อนเรนทราโมดีเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และอยู่ยาวมาจนถึงทุกวันนี้เป็นสมัยที่ 3 โดยว่ากันว่าระบบทุนนิยมพวกพ้องเป็นสิ่งที่ทำให้บางบริษัทเจริญเติบโตได้อย่างดีเป็นพิเศษ เพราะรัฐบาลเอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนใหญ่ด้วยการลดภาษี และยังมีนโยบายอื่นๆ ที่ดูจะส่งให้กลุ่มทุนใหญ่ร่ำรวยยิ่งขึ้น
ขอบเขตเทาๆของนโยบายการบริจาคให้กับพรรคการเมืองโดยไม่เปิดเผยนามผ่าน Electoral Bond ที่รัฐบาลของนายโมดีเริ่มมาในปี 2017 ซึ่งแม้จะยกเลิกไปหลังจากที่ใช้มา 7 ปี แต่ก็ทำให้พรรคการเมืองของเขาได้รับเงินไปถึง 635 ล้านดอลลาร์จากการบริจาคของบริษัทเอกชน
และนโยบายของนายโมดี ที่เน้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งใช้เงินหลายพันล้านไปกับการสร้างถนน ท่าเรือสนามบินทางรถไฟและการเชื่อมต่อดิจิทัล ก็ทำให้อดานีและอัมบานี กลายเป็นพันธมิตรชั้นดีสำหรับการปฏิวัติประเทศครั้งนี้ แต่การกระทำดังกล่าวก็ถูกหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่า ความเจริญรุ่งเรืองที่เพิ่มมากขึ้นของสองบริษัทนี้ อาจจะเกิดมาจากระบบทุนนิยมพวกพ้องหรือ crony capitalism โดยที่มีรัฐบาลของนายโมดีเป็นผู้สนับสนุน The World Inequality Database จึงเรียกขานว่านี่คือยุคของ Billionaire Raj ที่ว่าง่ายๆว่าเป็นรัชสมัยของตระกูลที่ครอบครองบริษัทเครือใหญ่ปกครองอินเดียอยู่ เช่นตระกูลอัมบานี ตระกูลอดานี ซึ่งว่ากันว่าเหลื่อมล้ำยิ่งกว่าสมัยของ British Raj ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกช่วงที่อินเดียอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษเสียอีก James Crabtree ผู้เขียนเรื่อง The Billionaire Raj: A Journey Through India's New Gilded Age กล่าวว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ประเทศกำลังพัฒนาจะผ่านช่วงการเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งมาพร้อมกับการที่รายได้กระจุกตัวอยู่ด้านบน ความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้น และทุนนิยมพวกพ้องอีกมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศอย่างญี่ปุ่นเคยเจอมาแล้วกับบริษัทไซบัตสึและเคเรตสึส่วนเกาหลีใต้ก็มีแชบอลที่กลุ่มอำนาจและเศรษฐกิจของประเทศ โดยบริษัทเหล่านี้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับรัฐบาล ซึ่งเศรษฐกิจอินเดียนั้นมีลักษณะหลายอย่างที่ตรงกับข้อที่กล่าวมาข้างต้น เพราะว่าอินเดียเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็ว ในปี 2023 เศรษฐกิจอินเดียเติบโตมากกว่า 8% อินเดียกลายเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก พุ่งขึ้น 4 อันดับในช่วงทศวรรษที่โมดีดำรงตำแหน่งแซงหน้าสหราชอาณาจักร จนบทความจาก Times ระบุว่าอินเดียมีสิทธิ์ที่จะแซงหน้าญี่ปุ่นและเยอรมัน แล้วกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกภายในปี 2027 ในขณะที่กลุ่มชนชั้นนำของอินเดียรวยขึ้นเรื่อยๆ แต่ความเหลื่อมล้ำในประเทศยังคงอยู่
โดยในปี 2022 ถึง 2023 ส่วนแบ่งรายได้และส่วนแบ่งความมั่งคั่งของกลุ่ม top 1%ของประเทศนั้นอยู่ที่ 22.6 และ 48.7% ซึ่งสูงสุดในประวัติศาสตร์
ตัวเลขเศรษฐีหมื่นล้านของอินเดียเนี่ยก็พุ่งจาก 9 คนในปี 2000 มาเป็นมากกว่า 200 คนในปีนี้ และตอนนี้อินเดียก็กลายเป็นประเทศที่มีมหาเศรษฐีมากเป็นอันดับ 3 ของโลก จากการจัดอันดับของ Hurun Research Institute แต่อัตราการว่างงานในคนรุ่นใหม่ และความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มสูงขึ้นยังคงเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่อง มีคนอยู่นับล้านที่ยังพึ่งพาโปรแกรมการจ้างงาน ซึ่งรับประกันค่าจ้างขั้นต่ำ 100 วัน ที่พวกเขาจะได้เงินประมาณ 73 บาทต่อวันสำหรับการรับจ้างขุดบ่อสร้างถนนและถมถนนที่เป็นหลุมบ่อ และยังมีคนอีกกว่า 800 ล้านคน จากประชากร 1,400 ล้านคน ที่ยังรอนิวเดลีแจกจ่ายธัญพืชอาหารฟรี ภาพงานแต่งงานสุดอลังการของมหาเศรษฐีที่แต่งงานกันในหมู่บริษัทเครือใหญ่แบบเงินต่อเงิน ไลฟ์สไตล์หรูหราดุจมหาราชา ตึกแอนทิเลีย อาคารสูง 27 ชั้น ที่อยู่ของครอบครัวมูเกช อัมบานี ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ในผืนดินเดียวกับทาราวี สลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย จึงเป็นภาพที่ตอกย้ำภาพลักษณ์ของความเหลื่อมล้ำที่อินเดียมีอยู่แต่เดิม และคงจะไม่หายไปง่ายๆ และความก้าวหน้าไม่หยุดยั้งของตระกูลมหาเศรษฐีชื่อดังของอินเดีย เช่นตระกูลอัมบานี ตระกูลอดานี ตระกูลจินดอล ซึ่งขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับมหาเศรษฐีระดับโลก อย่างอีลอน มัสก์หรือเจฟ เบซอส ก็ทำให้เกิดคำถามว่า ความร่ำรวยและการเจริญเติบโตของอินเดียนั้น จะกระจายไปถึงประชาชนได้สักแค่ไหน หรือจะกระจุกตัวอยู่ในหมู่เพียงแค่เศรษฐีท็อป 1% เท่านั้น